สวัสดีครับครูพิเศษปิ่นเกตุครับมาเล่าวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีกันต่อในตอนที่2นะครับ จากที่เล่าตอนที่แล้วบอกว่าพระอภัยนั้นเป่าปี่อยู่นะครับสามพราหมณ์โมราสานนท์วิเชียร นั่งฟังเพลงปี่พระอภัยแล้วก็เผลอหลับไปนะครับศรีสุวรรณพระอนุชาฟังเพลงปี่ก็หลับไปเช่นกันระหว่างที่หลับไปนั่นเองก็มีสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งมาแอบฟังนะครับคือนางผีเสื้อสมุทรซึ่งสุนทรภู่กล่าวไว้ว่าจะกล่าวถึงอสุรีผีเสื้อน้ำอยู่ในห้องถ้ำวังวนชนละสาย ได้เป็นใหญ่ในพวกปีศาจพรายสกลกายโตใหญ่เท่าไอยราเนี่ยนางผีเสื้อสมุทรนี่ตัวใหญ่เท่าช้างเลยนะครับพอได้ยินเพลงปี่พระอภัยนี้ให้นึกรันจวนใจหนักหนาคลานเข้ามาดูโอ้โหเห็น นะครับ เจ้าชายหนุ่มรูปงามนั่งเป่าปี่อยู่ก็โดดตรงเข้าไปลัดตัวพระอภัยนะครับว่ายน้ำโครมครามไปยังถ้ำกลางทะเล ของนางนะครับพอเห็นพระอภัยสลบสลายก็รู้ว่าพระอภัยนี่คงกลัวรูปร่างยักษ์ของตนเองแน่นอนก็จึงจำแลงแปลงกายเป็นคนสวยมานั่งข้างๆคอยปรนนิบัติพัดวี ฝ่ายพระอภัยพอฟื้นตื่นขึ้นมาเห็นสาวสวยมานั่งข้างๆ แต่พระอภัยรู้ทันทีสาวคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดา นะครับเพราะสุนทรภู่อธิบายว่าพระพินิจพิจดูรู้ว่ายักษ์ด้วยแววจักษุหายทั้งซ้ายขวาตาไม่มีแววครับมนุษย์เนี่ยตามจะมีแววใช่ไหมก็คือมีน้ำในตาเป็นประกายสุนทรภู่บอกว่าถ้าเป็นปีศาจเป็นภูตผีจำแลงมาในตาจะไม่มีแววเห็นเป็นดำๆธรรมดาไม่มีประกาย นะครับพระอภัยก็เลยบอกว่าเจ้าต้องไม่ใช่มนุษย์แน่นอนเป็น ผีใช่ไหมนางผีเสื้อเขาก็เลยบอกว่าเขาเนี่ยเป็นผีเสื้อสมุทรนะแม่นางยอมรับความจริงนะครับ แล้วแถมนางยังบอกคุณสมบัติของนางอีกว่าเป็นสาวพรหมจารีไม่มีผัวถึงเป็นยักษ์ก็ไม่มีราคีมัวพระจะกลัวผู้หญิงด้วยสิ่งใดนะเห็นไหมน้องนี่สาวบริสุทธิ์ทั้งแท่งเป็นยักษ์ก็ไม่ต้องกลัวหรอกนะครับพระอภัยก็เลยบอกว่าอันสัญชาติอสุรินย่อมกินคนพระอภัยรู้ทันเลยสัญชาติยักษ์เนี่ยยังไงก็กินทนนะครับถ้าสักวันหนึ่งนางยักษ์เกิดไม่รักพระอภัยขึ้นมาล่ะนะครับ พระอภัยก็เลยบอกว่าไปข้างหน้าถ้าเคืองน้ำใจเจ้าจะกินเราเสียไม่คิดว่าเป็นผัว ถ้าแม้ให้สัตว์ปฏิญญาณสาบานตัวให้หายกลัวแล้วจะอยู่เป็นคู่ครองพระอภัยเลยยื่นคำขาดต้องสาบานก่อนนะ ผลปรากฏนางผีเสื้อสมุทรก็เลยสาบานนะครับซึ่งคำสาบานนี้มีผลต่อชีวิตนางผีเสื้อสมุทรนางบอกเลยท่านแม้แต่คิดร้ายกับพระอภัยเมื่อไหร่ก็ขอให้ตายเลย นะครับอย่าว่าแต่จะฆ่าเลยแค่คิดร้ายแค่นั้นแหละนะครับ พระอภัยเลยตัดสินใจอยู่กับยักษ์นะครับ หลังจากอยู่กันได้ นะครับไม่นาน นะครับก็ตัดกลับไปทางน้องชายพระอภัยคือศรีสุวรรณกับสามพราหมณ์ที่หลับไหลอยู่ชายหาดตื่นขึ้นมาหาพระพี่ยาไม่เจอนะครับก็ให้พราหมณ์นะครับซึ่งเขามีวิชาผูกฟางเป็นเรือสำเภาแล่นบนน้ำก็ได้เหาะบนอากาศก็ได้เหมือนเรือสำเภาของสุนทรภู่จินตนาการไว้ลึกล้ำซึ่งปัจจุบันนี้เราเหาะบนอากาศได้แล้วเป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับสมัยนั้นโอ้โหสุนทรภู่แต่งเรื่องสำเภาเหาะบนอากาศนี่ใครก็ว่าแบบเพ้อเจ้อน่าดู นะครับแต่อีก200ปีให้หลังเราเหาะบนอากาศได้แล้วด้วยเครื่องบินนะครับ ผลปรากฏว่า สามพราหมณ์และศรีสุวรรณก็เข้าไปถึงเมืองรมจักร ซึ่งเมืองรมจักรนี้ก็มีพระธิดาคนงามคนหนึ่งนะครับชื่อนางเกษรา ครับ สามพราหมณ์เนี่ยก็ไปอาศัยตายายที่ท้ายอุทยานช่วยตายายทำสวนนะครับศรีสุวรรณก็ปลอมตัวเป็นพราหมณ์ด้วยกลายเป็นสี่พราหมณ์ด้วยกัน นะครับฝ่ายพวกนางพี่เลี้ยงทั้งหลายนะครับไปเก็บดอกไม้เห็นพราหมณ์หนุ่มก็เล่าลือกันทั้งวังเลยโอ้โหจะตบจะตีกันแย่งพราหมณ์หนุ่ม พวกพราหมณ์ทั้งหลายเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยพวกพี่เลี้ยงเนี่ยแหละจะตีกันนะครับฝ่ายนางเกษราได้ยินอย่างนั้นก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันจะไปตบไปตีอะไรกันนะครับพี่เลี้ยงก็ยุเลยนี่พระธิดาไม่รู้อะไรโดยเฉพาะน้องพราหมณ์คนน้อยที่ชื่อศรีสุวรรณเนี่ยงามสมกับพระธิดาหนักหนาเนี่ยพี่เลี้ยงนะครับเริ่มชักสื่อ นะครับฝ่ายเจ้าสามพราหมณ์นะครับพอไปเห็น นะครับ พระธิดานะครับ ก็ เห็นเลยว่านางเกษราเนี่ยก็งามสมกับศรีสุวรรณทั้งชาติตระกูลและรูปสมบัติสามพราหมณ์ก็เป็นสื่อให้อีกนะครับโดยสามพราหมณ์นั้นจีบพี่เลี้ยงซะก่อนพี่เลี้ยงเขามี4คนนะครับศรีสุดาจงกลนีอุบลนะครับประภาวดี4พี่เลี้ยงนะครับเอาเป็นสื่อเจ้าสามพราหมณ์ไปจีบ4คนนี้ก่อนนะครับ แล้วก็นัดพบให้ศรีสุวรรณมาพบกับนางเกษรา นะครับ ฝ่ายศรีสุวรรณกับนางเกษราพอพบกันแล้วนะครับ ก็ให้เขินอายตามประสาหนุ่มสาวนะครับศรีสุวรรณหลงรักพระธิดาขึ้นมานะครับลอบติดต่อหากันอยู่นาน นะครับจนกระทั่งเกิดเรื่องนะครับในเมือง นะครับศรีสุวรรณ ก็เลยเข้าไปช่วยเหลือนะครับจนกระทั่งได้ความดีความชอบคือศรีสุวรรณไปรบกับท้าวอุเทนนะครับพอศรีสุวรรณชนะท้าวอุเทนได้นะครับก็บอกเลยว่าตัวเองเนี่ยเป็นเชื้อวงกษัตริย์นะครับมาตามหาพระพี่ยานะครับแล้วก็รักกับพระราชธิดาเมืองนี้นะครับพระบิดาของนางเกษราก็ยกลูกสาวให้ศรีสุวรรณก็ happy ending อยู่กับนางเกษรานะครับ พอศรีสุวรรณนะครับ รักใคร่กับนางเกศราดีละเหนอย้อนกลับไปทางพระอภัยมึงครับพระอภัยผ่านเวลามาหลายปีก็มีลูกกับนางผีเสื้อสมุทรหนึ่งคนนะครับ ซึ่ง สุนทรภู่พรรณนาไว้ว่าลูกของพระอภัยมณีเนี่ยไม่คลาดเคลื่อนเหมือนองค์พระทรงเดช แต่ดวงเนตรแดงดังสุริฉายทรงกำลังดังพระยาคชาพลายมีเขี้ยวคล้ายชนนีมีศักดาเห็นไหมคือหน้ารอเหมือนพ่อแต่ตาแดง <laughs> เป็นเด็กตาแดงนะครับแล้วมีเขี้ยวอีก นะครับพระบิตุรงค์ทรงศักดิ์ก็รักใคร่ด้วยเนื้อ ด้วยเชื้อไขมิได้คิดริษยาเฝ้าเลี้ยงลูกผูกเปลแล้วเห่ช้าจนใหญ่กล้าอายุได้7 ปี จึงให้นามตามอย่างข้างมนุษย์ชื่อสินสมุทรกุมารชาญชัยศรีธรรมรงค์ทรงมาข้าบุรีพระภูมิถอดผูกให้ลูกยานะครับพระอภัยมณีก็เอาแหวนเนี่ยครับพระธรรมรงค์ทรงมาข้าบุรีเอาแหวนเนี่ยนะครับผูกเชือกแล้วก็คล้องคอลูกชายไว้รับขวัญลูกชาย นะครับเด็กหนุ่มหน้าตาหล่อที่มีเขี้ยว วันดีคืนดีนะครับสินสมุทรนะครับซึ่งเป็นลูกยักษ์ซึ่งมีกำลังมากเนี่ยนะครับทุกเช้านางผีเสื้อสมุทรออกไปจากถ้ำเนี่ยนะครับก็จะเอาหินใหญ่ปิดปากถ้ำไว้กันพระอภัยหนีนะครับแล้วนางก็ไปหาปูหาปลานะครับจับกินเป็นอาหารแล้วก็เก็บผลหมากรากไม้มาฝากลูกฝากผัวทำเช่นนั้นทุกวัน สินสมุทรพอได้7 ขวบกำลังมากเนี่ยผลักก้อนหินปิดปากถ้ำล้มเลยนะครับแล้วก็ลงไปว่ายน้ำ ไปเจอตาเงือกแก่ยายเงือกแก่สอง นะครับ สัตว์นะครับสินสมุทรก็เลยไล่จับจะจับได้หรือไม่ได้เดี๋ยวรอฟังในช่วงหน้าครับ